เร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 
พี่โตไม่ได้ยินเสียงพี่โตไม่เปิดไมค์
อะไรนะ เอาพี่ลืมเปิดไมค์เหรอ
โอ้
ตายแล้ว
ไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว <laughs> รอ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผมวันนี้พี่ๆทุกคนนะครับผม ที่พามาดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้พูดดีๆไม่ได้แล้ว ไอ้กูสนตีน ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูสนตีนใจจริง เอาละครับ น้องไป หนึ่งเก็บได้ไหม
ไม่ได้หรอกแต่ทำ damage ไม่อย่างเดียว
อ้าวอยู่ไหนอะ
ตุ้มตุ้ม อันนั้นน่ะตุ้ม
โอ้โห กดไม่ทันน่ะ หันนิดเดียวไม่ได้อะ
พลาดเดียวเลย พลาดลีเมื่อกี้พลาดลี
โอ้ย
ดูผู้หญิงยิงเลย
แล้วเมื่อกี้ไปไหนอะ
ทำอะไรมาไม่รู้ลืมแล้วเมื่อกี้
อ้าว
ทำอะไรกันมา โอ้พี่โตอย่าแพ้นะพี่โต
อยู่ไหนอะ เฮ้ย มันเข้าหูได้ไงอะ
โปโปโป
โป โปที่ไหน โปเล่นแบบนี้เหรอ โปไหนยิงสองหนัดเลยเมื่อกี้ติดกันปึ้งปึ้งปึ้งเลย
เดี๋ยวสับปืนตายเดี๋ยวสับปืนตายให้ดู
แล้วค่อยกดตรงนี้มันเปิดไปเนาะ
ใช่ใช่ใช่เออนี่ติดเหรอพี่
จังหวะอะไรขนาดนี้
เอาเอาเอา เอาเอาอยู่ไหนอยู่ไหนไอตัวพี่คอพี่คอไอตัวนี้พี่คอได้ไหม โอ้โห เลือดพี่มันนี่แล้วอ่ะมาละเอาดิเอาเลยนัดเดียวล่วงแล้ว นัดเดียวล่วงแล้วเพราะว่ามันพี่ยิง เลือดมันหมดไปครึ่งหนึ่งแล้วอะ
เข้าหัวทุกเม็ด
อะไรนะพูดเสียงดังๆหน่อยดิขอให้เสียงดังหน่อยดิ เสียงเสียงเอง
นี่เป็นไง โมโหทุก
ทำไมมันนี่ยังวะ โอ้โห เลนโกงอ่ะอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังไอตัวอยู่ข้างหลัง เอาเลยเก็บมันนั้นก่อน โอ้โหต่อให้เข้าใช่ไหมเนี่ยอย่าต่อเข้าดิ ติดตามเขาไม่ทัน
2-2อยู่เลย
<laughs> สองสองเลย มาเดี๋ยวเล่นเล่นนี่ไอ้นี่นี่ ปืนผูกเนี่ยนี่ ปืนสั่นไหนนี่เป็นยังไง เอกอะไรน่านาเนี่ย
Skill on cooldown.
เฮ้ยมึง2-1ไม่ได้เว้ย
ตายอ่ะ
1-1
ตัวผู้หญิงชุดขาวจะตายแล้วเม็ดเดียวตายเลย แต่น่าจะปั๊มยาแล้ว นี่
เอ้า สองคนเหรอ
สองคนพี่สองคน
เอ้านึกว่าคนเดียวโอ้โหกระโดดอย่างเท่เลยเมื่อกี้อะ นึกว่าคนเดียวพี่กะจวัดสีเมืองไง
แล้วไม่ได้ skill โคตรกว้างเลยอ่ะ
อ้าวดูอะไรนั่นข้างบนนู้นน่ะ มีอะไรจะดูนั่นน่ะ ระวัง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  มันพันยาอยู่เฮ้ยมาแล้วเอาดิ เอาแน่นๆพันยาก่อนพันยาก่อนทันอยู่ทันอยู่ เอาก้อนเข้าดิ <laughs> สวยน้องเฉด มาดิมาดิ ตึงเจอตึงแต่ผมไม่ตึงนะครับ
อันนี้ท่าใหม่
เพิ่งซื้อมาเหรอ
ที่เป็นแล้ว ไม่เป็น
เหรอ อ้าว ทำอะไรวะเนี่ย
ฝึกยิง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 
ฝึกยิงเหรออ๋อเขานอนไปแล้วน่ะเขาง่วงแล้วน่ะ จี ไปสู้ ขอหนึ่งอ่ะ จัดไปดิ
ผมยิง มันยิงไม่ค่อยโดน
อ้าวพี่ต่อให้เขาเหรอตายเลย
เราเลิกเล่นแล้ว เราปืนเราแรงๆมั่ง
แรงมันเล่นบ่ได้
มีดบินแรงนะเม็ดเดียวโดนเม็ดเดียวร่วงมีดบิน
เอาจริงนะอย่าแพ้เด้อ เฮ้ยสู้ได้ไหม เอาดิ โอ้โหเขายืนให้ยิงหรือเปล่าวะเอาละครับทุกคนก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมฝาก1 ล้านติดตามผมด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำอะไรก็ เมนมาได้เลยครับผม ไปละขอบคุณครับ